เอากันเลยกันเลย
อ้าว
อุ๊ยจะได้เป็นอะไรเนี่ยใจใจจะขาดอยู่แล้วอ่ะ
เลิกทำเสียงบ้าๆบอๆได้
ดีชะมัด
โต
โอ้คนแรกก็
ต่อเนื่อง
เป็นแล้วอ่ะ
รอบแล้วผมกับพี่โมคือตายด้วยกันเลย ตายคู่
ฆาตกรต่อเนื่องมาอีกละ
มืออาชีพโอ้โหฆาตกรสองคนแล้วสามอ่ะ
ไม่รอบที่แล้วเราโดน
อีกามาอีกแล้วกดออกได้ไหม
ธรรมดารอบที่แล้วอะไม่ใช่ต่อเนื่อง ต่อเนื่องมันน่าจะ
อีกาใหม่แล้วนกกระทุงใหม่แล้วโอ้ my god
กระทุง กา
ระหว่างกระทุงกับอีกาใครจะชนะ
อีกาอีกแล้วอ่ะเหมือนด่าตัวเองเลยเนาะ
เราไม่ค่อยดีเหรอสุ่มเยอะจัง
ห้อง
จะทำอะไรฉัน ฉันจะทำ quest
อะไรแค่อยู่ด้วยกันน่ะ
อ้าวทำไมเขาเจอเร็วจังอะ
เจอศพตรงหน้าโบสถ์อ่ะเออทางทางไปโรงพยาบาล
เดี๋ยว
เขาเป็นแคน
ฆ่าแคนาเดียนหรือเปล่า
นั่นน่ะดิ
เขาเป็นแคนครับ
เขาหลอก
เฮ้ยไม่งั้นเขาก็เป็นนกกระทุงเว้ยถ้านกกระทุงกินอ่ะ ก็
ไม่ได้ไม่ได้เขาบอกผมอยู่ตรงหน้าโบสถ์อ่ะเดินส่วนผมอยู่เขาบอกเป็นแคน
อ่าเรียบร้อย
โอเคหมดเลย
เค
เดิน
ตามนั้นครับผม
ไปนะ ไปไปอยู่กับสีเขียว
ใครอะ
อะไร
โมโมลินเป็นสตรีมเมอร์เหรอครับ
เออเป็นวีค่ะ
เป็นวี
เอ้ย
สตรีมเมอร์ดังซะด้วย
สามร้อยเองใจเย็น
ขอขอช่องหน่อยได้ไหมครับ
เอง
ชื่อโมลิน
เราเกิดมาเพื่อเล่นกับคนดัง
ดัง
เฮ้ยชนะอ่ะน่ะ
เฮ้ย
อุ๊ย
เดี๋ยวแล้วใคร skip เนี่ย
ชนะตั้งโหวตหนึ่ง
ลูกกะลี
ที่มีโนโตะกำลังใจ
เฮ้ยเข้าทางไหนเฮ้ยอันนี้โอ้คนละคนใช่ไหม ไปไป มันยังมีข้างบนอีกนะ โอเค เฮ้ยทำไมเดินตามฉันมาเนี่ย
ข้าจะตามมาหลอกหลอนคุณ
ตามมาหลอกหลอนอะไรฉัน
เฮ้ย
คุณเป็นฆาตกรหรือเปล่า
เดี๋ยวก็เชื่อซะหรอก
อ้าว
เชื่อดี
อ่า
เดี๋ยว อ้าว
เอาไงเนี่ย
จำไม่ได้เลยนี่ใคร
มันต้องรอกลางวันปะ เฮ้ยแล้วเดินตามมาทำไมวะเนี่ย โอ้ยไอ้พวกนี้ เดี๋ยวก็โดนฆ่ากันหมดหรอก โอเค quest เราอยู่ฝั่งนู้น ทำไมอ๋อมันต้องเดินเดินไปสุดนะเราว่า อ้าว
เออ
เฮ้ย
เออเออ
เดี๋ยวอย่าพึ่ง ดูก่อนสิว่าใครไม่ได้อยู่กับเราอ่ะ
เจอ
ใครบ้างไม่ได้อยู่กับเรา
สีอะไร
มีสีอะไรบ้าง โอเคจำนะ เอ่อสีดำสีชมพู แล้วก็สีเขียว โอเค
เอาตาไหนดูสีชมพู
ดำสีชมพู สีเขียว โอ้โห
มีสีม่วง สีฟ้า
ผม
ใช่ปะสีม่วงสีฟ้า
ยังสี่ คนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกับเราอ่ะ
พี่เจอศพที่ไหนอ่ะ
โบสถ์ฮะโบสถ์ ใช่ปะใช่โบสถ์ปะ
ผมอยู่ข้างบนน่ะพี่ ผมเจอศพในลิฟต์ก็อยู่ข้างบนเหมือนกัน
อ่าคุณพี
ใช่คนไหม
อะไรนะ
คุณพี คุณพีนั่ง
ไป
มัวแต่กินข้าวอยู่ปะเนี่ย
ไปกินข้าวอยู่
อยู่พาซ่า
หมดไปเลย
อ๋อพาซ่าอยู่ด้านบนโอเค
โหวตได้โหวตใครดี
กำลังอยู่วัย
จะโหวตใคร
เจริญเจริญเติบโตอยู่
เมื่อกี้สีม่วงอยู่กับเราปะ
ไม่
ไม่ได้อยู่
กำลังจัดยาอยู่
โหวตใคร โหวตใครดี ฆาตกรยังสองตัวนะเนี่ย
เอาผมหัวคะแนน
ฆาตกรไปหนึ่งแล้วเขา เขาปาดแคนไงคนนึงอ่ะ
เออ มีคนปาดแคนอะ
เกิดฆาตกรต่อเนื่อง
รู้ได้ไง
ฮะ
รู้ได้ไง
มันมีมืออาชีพไม่ใช่หรอ
ถ้ามืออาชีพมันจะไม่ มันจะไม่อันนั้นแคนอะ
ใช่
ใช่พี่
ไอเนี่ยฆาตกรต่อเนื่องไง ปาดแขนไปแล้ว
ที่มีโนโตะเป็นกระทุง
เฮ้ยโหวตใครดีเนี่ยโอ้ย รู้ว่าม่วงแล้วกัน
เออไม่รู้จะโหวตใคร
ม่วงเลยครับ
<coughs> ข่าวแล้วร้องเพลงไปแต่สำลักตายแล้ว
ผมก็คือ quest อยู่ทางนู้นอีกเจริญจริงๆอันนี้ quest อะไรทำทำแต่
สีชมพูครับ
ต้องปาดคู่
สีชมพู
ต้องปาดคู่
ฮะ
ต้องปาดคู่
ไม่คุณเปิดดิคุณเปิดดีผมตาม
โอเคโอเค
ผมรออยู่นกนกกระทุงตายยังครับ
น่าจะตายแล้วนะ
ต่อมา ต่อมาว่าใคร
อะไร
ต่อมา
อะไรนี่ฮะ quest พวกแกอยู่ไหนกัน
ผมวนอยู่เนี่ย
คุณสีชมพูสวย
อ้าว อ๋อ ผมเดินเตะศพที่ต่ออาชญากรรม
เมื่อกี้เราอยู่กับใครก็ไม่รู้อะ
คุณสีชมพูครับ
ครับ
คุณคุณคุณเล่นในคอมเหรอ
ใช่ฮะ
ลงลงโปรแกรมอะไรครับ
เออจาก Steam อะโหลดจาก Steam
เข้าจาก Steam ได้เลยเหรอ
เข้าจาก Steam ได้เลยเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ฟรีนะ
ชื่อชื่อช่องนี้ชื่อนี้เลยไม่มนลินเลย
ใช่ใช่ใช่
ชื่ออ๋อใช่ใช่
พูดอ่ะ
แล้วจะได้ผู้ต้องสงสัยใครสีชมพู
ช่อง
เขาเรียกสีแดงเป็นสีชมพู
ใช่ สีแดง
แล้วโหวตใครเนี่ย
ฆาตกรชอบสีแดง
stream อยู่ไหมครับ
stream อยู่ stream อยู่ ฉันโหวตแกละไอ้บ๊อบไอ้น้องบ๊อบ
อะไร
ชอบโบยฉันแกรวมหัวต้นกล้าโหวตฉันใช่ไหม
ผม ผมโหวตสีฟ้าสีน้ำเงิน
อ้าวเหรอกดไปแล้ว
อ้าว เดี๋ยวผมอ้าวผมเป็นผู้ล้างแค้นครับอ่าไม่ได้เล่นเลย
โอ้ยคุณมารินเอ้ยทำไมต้องพาคุณกินข้าวด้วย
ทำไมคุณโมลินต้องเอ่ยชื่อผมด้วยทั้งที่ผมตายไปแล้ว
ไม่ก็แกถ้าแกอยู่แกจะโหวตฉันไง